ปลดล็อก 3 สิ่งนี้ยิ่งทวีความมั่งคั่ง 1. ถ้าคุณอยากทวีความมั่งคั่ง สิ่งแรกเลยที่คุณจะต้องปลดล็อกนั่นก็คือ ไม่ว่าคุณจะเจอเหตุการณ์ไม่ดีอะไรก็ตามที่เข้ามาหาคุณ คุณจะต้องมองเห็นสิ่งดีในเหตุการณ์นั้นๆ ให้ได้ค่ะ สร้างวินัยให้กับตัวเองให้เป็นคนที่มีความคิดที่เป็นพลังงานบวกให้ได้ค่ะ ให้คุณตีกลับเหตุการณ์ที่เป็นลบๆเป็นบวกได้ไหมคะ สร้างวินัยให้กับตัวเองให้ตนเนี่ยมีความคิดที่เป็นเชิงบวก และเป็นความคิดที่ดีได้ไหมคะ เป็นความคิดที่ร่ำรวยได้ไหมคะ สร้างวินัยให้ตัวเองให้มีความคิดที่มีแต่ความมั่งคั่ง มีแต่ความอบันดันได้ไหมคะ เพราะสิ่งที่น่ากลัวที่สุดนั่นก็คือ เมื่อคุณเสพเหตุการณ์ที่มันไม่ดีอะไรเข้าไป ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของความเดือดร้อนหรือความยากจนข้นแค้น หรือคุณไปเสพสิ่งที่เป็นเรื่องราวดราม่านะคะ เมื่อคุณเสพพลังงานลบๆเข้าไปเยอะๆ สิ่งที่คุณเสพค่ะ มันจะเข้าไปอยู่ในโลกของคุณโดยอัตโนมัติ และคุณก็จะตกอยู่ในโฟลว์นั้นโดยอัตโนมัติเช่นเดียวกันค่ะ ถ้าคุณฝึกวินัยทางด้านของความคิด ปรับทัศนคติ ปรับความเชื่อของตัวเอง ปรับเส้นทางชีวิตของตัวเองให้ขึ้นไปอยู่เส้นทางแห่งความมั่งคั่ง ความร่ำรวยอยู่เสมอ มันก็ยิ่งทำให้คุณยิ่งทวีความมั่งคั่งขึ้นไปอีกค่ะ 2. แวดล้อมของตัวคุณให้รายล้อมไปด้วยผู้คนที่มีแต่ใจมั่งคั่งร่ำรวย ใจที่มีแต่พลังงานบวก ผู้คนที่เห็นอะไรก็เป็นเงินเป็นทอง ผู้คนที่มีแต่พลังงานบวกบวกพลังงานดีๆ เพราะสิ่งแวดล้อมที่อยู่รายล้อมตัวเราก็มีส่วนสำคัญในการทำให้ชีวิตของเราเต็มไปด้วยความมั่งคั่ง หากเราอยู่ในสิ่งแวดล้อมที่ดี สิ่งที่อยู่รายล้อมรอบๆตัวเรามีแต่ผู้คนที่มีแต่พลังงานบวก ผู้คนที่ยิ้มง่าย ผู้คนที่หัวเราะง่าย ผู้คนที่ขี้เล่นสนุกเฮฮา ผู้คนที่ยิ้มแย้มแจ่มใส มันจะทำให้ตัวเรากลายเป็นคนแบบนั้นไปโดยอัตโนมัติค่ะ 3. ยืนหยัดศรัทธาแต่ความมั่งคั่ง เมื่อคุณยืนหยัดศรัทธาในความมั่งคั่งได้ หากคุณทำได้ไม่มีทางที่ผลลัพธ์ในชีวิตของคุณ จะเป็นความยากจนข้นแค้น เพราะจักรวาลจะจัดสรรทางการเงิน การไหลของเงินเข้ามาหาคุณอย่างปาฏิหาริย์อย่างแน่นอนค่ะ ถ้าเรายืนหยัดศรัทธากับภายในตัวเราได้ และเรามีความสุขจากภายใน ไม่มีทางเลยที่โลกจะตอบสนองความยากจนข้นแค้น ความขัดสนมาให้กับเราไม่มีทาง แต่เรากลับจะได้แต่ความมั่งคั่งค่ะ เงินเท่ากับความร่ำรวย แต่ความมั่งคั่งมันเหนือกว่าความร่ำรวยค่ะ และให้เราหมั่นบอกกับตัวเองไว้เสมอว่า ไม่ว่าฉันจะควักเงินจ่ายอะไรออกไปเท่าไหร่ มันจะไหลกลับมาหาฉันยิ่งกว่าที่ฉันควักจ่ายออกไปแบบร้อยเท่าพันทวี